ใช้คำว่าปรารถนาดีกว่าเนาะ
ใช่ครับผม
ถ้าหยาบก็จะเป็นทางโลกเป็นกิเลส
อืม
ปรารถนาจะให้พระอาจารย์ได้ อธิบาย
อธิบายครับผม
สาธยายขยายความคำว่า
ยังกิน
ยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดานี่คือ
จิ สมุทัยธรรมัง ใช่
ข้อความในธรรมจักร
อ๋อ
ในช่วงที่พระคุณเจ้าอัญญาโกณฑัญญะได้มีดวงตาเห็นธรรมเกิดความสว่างและประจักษ์แจ้งใน
ครับ อืม
ประโยคนี้เกิดขึ้นอย่างแจ่มแจ้งในใจ
อ๋อครับ
ทุกคนได้ยินได้ทราบเรื่องราวก็คือได้ยินแต่ยังไม่ประจักษ์แจ้งในใจ ดังนั้น
อืม
นัยยะของคำว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดา หมายถึงสภาพธรรมต่างๆ จะมีการเกิดดับอยู่เป็นปกติ เป็นเรื่องของธรรมดาเอาหยาบๆก็คือคนเกิดต้องมีคนตาย
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจร้องไห้เสียใจตีอกชกลม กับความตายกับคนที่ตาย ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหม
ไม่นะครับผม
แค่ทราบว่าคนที่เรารักประสบอุบัติเหตุที่เข้าโรงพยาบาลนี่ไปแล้ว
ก็เสียใจแล้วนะ
หวั่นไหวไปที่สุดแล้วคือไม่ธรรมดาทั้งๆที่เกิดแก่เจ็บตาย
ของธรรมดา
เป็นสิ่งธรรมดาคือคือพ่อตรัสไว้ชัดเจนแล้ว เราได้ฟังประโยคนี้รับทราบแต่เราไม่ประจักษ์แจ้ง ดังนั้นการเห็นธรรมการเข้าใจคือ ประจักษ์แจ้งในสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริงถ้าเรามีความแจ่มแจ้งในประโยคนี้อยู่แล้ว
ครับ
เราจะหวั่นไหวไหม
ไม่นะครับ
เราจะธรรมดาแล้วจะมีสติสัมปชัญญะ บริหารจัดการได้ด้วยดี ไม่หวั่นไหวเลยดังนั้น สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก็คือทุกสิ่งเลยทุกสรรพสิ่งเลย ราคะโทสะโมหะกุศลอกุศลมันเป็นการเกิดดับ สังขารทั้งหลายนี่ มันเป็นธรรมชาติที่มีการปรุงแต่งและเกิดดับเป็นธรรมดา นี่เสียงนี่เกิดดับเป็นธรรมดามีเหตุมีนกมี มีคนขับรถมันเป็นเรื่องของการเกิดดับเป็นธรรมดาให้เราเจริญสติเข้าไป วิจัยประโยคนี้เนี่ย ให้ประจักษ์แจ้งในใจ คือท่องไว้ในใจ แจ้งไว้ในใจเลยว่า ทุกอย่างมีการเกิดดับเป็นธรรมดาอารมณ์ดีเกิดขึ้นเราไม่ธรรมดาเลยเราไปเสวยเราสุขเรามีความสุขจังเนาะลิงโลดมันจะเหาะขึ้นบนอากาศ แต่อารมณ์ดีนั้นย่อมมีความดับเป็นธรรมดาคือไตรลักษณ์ไงแต่พอมันดับทีนี้มีที่อยู่ไหม พอเสียใจก็ไปกระโดดตึกตายพอดีใจก็จะเหาะขึ้นสวรรค์ มันไม่ธรรมดาไงมันต้องเป็นธรรมดาคือรู้แล้วก็อยู่ตรงกลาง รู้สุขรู้ทุกข์เห็นดีใจเห็นใจแล้วก็ให้เป็นธรรมดา ฝึกสติโดยการกำหนดรู้สภาพธรรมที่ปรากฏ ระลึกรู้ตามความเป็นจริงให้เห็นการเกิดดับของอารมณ์แห่งตน ของสังขารทั้งหลายหยาบกลางละเอียด ให้เป็นธรรมดาให้ได้ อันนี้คือพระธรรมที่พระสงฆ์องค์แรกประจักษ์แจ้งแล้วก็เกิดขึ้นในโลกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดา สรรพสังขารทั้งหลาย ธรรมชาติมีการเกิดดับทุกสรรพสิ่งเสมอกันด้วยความดับที่ผมอธิบายบนดอกบัวที่ไปนั่งอยู่ที่อินเดียครับ
ใช่ครับผม ที่สับ
คล้ายๆกันไหมครับ
ครับ
นะ ให้เราเข้าใจความเป็นธรรมดาให้เห็นการเกิดดับแล้วก็วางการเกิดดับไม่ยึดด้วยนะ
ครับ
ไม่ยึดสุขไม่ยึดทุกข์แล้วก็ไม่ยึดตรงกลางด้วยนั่นคือมหาบุรุษ หลายคนวางสุขวางทุกข์ได้แต่ยังยึดผู้รู้ ยึดตรงกลางอยู่ก็ต้องมาสลายตรงกลางต้องมาวางตัวนี้อีกถึงจะเป็นมหาบุรุษ โอเคไม่ยึดสุขไม่ยึดทุกข์นั่นคือบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ผู้ไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์กระทบ แต่ถ้าจะเป็นมหาบุรุษอย่างแท้จริงแล้ว ก็ต้องไม่ยึดแม้ในสภาพรู้ตัวรู้ อันเป็นทางสายกลางนั้นด้วย คือเดินเรือนั่งเรือแต่ไม่ยึดเรือพอถึงฝั่งก็คือ ต้องขึ้นฝั่ง สู่พระนิพพานไม่อาลัยในเรือ เห็นไหมเรานั่งเรือข้ามฟาก ต้องอาศัยเรืออาศัยแพดูดูแลให้ดีอย่ารั่วอย่าซึมไปตรงเส้นทางพอถึงฝั่งแล้วมีใครอาลัยเรือไหม เรือข้ามฟากท่าพระจันทร์ไปวัดอรุณน่ะ มีใครห่วงเรือไหมถ้าห่วงเรือก็ไปไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ ครับเข้าใจนะครับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
ครับเข้าใจแล้ว ครับผม
สิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดา อยู่รอบตัวเราทั้งหมดเลย แต่เราเวลาทุกข์เกิดขึ้นไม่ธรรมดาเลย เสียใจตีอกชกลม
ทุกข์ร้อนใจจริง
สุขเกิดขึ้นลิงโลด ให้เห็นเป็นธรรมดา แล้วจะทิ้งองค์พระศาสดาอนุโมทนา
สาธุครับสาธุ
สมควรนะครับ ตีห้าสิบห้าแล้ว
โอ้
ต้องบิณฑบาตเจริญด้วยพระธรรมวินัยถึงองค์พระศาสดาทุกประการเทอญ
ผม สาธุขอบคุณเก็บของเจ็ดทุกวันเจ็ดตลอด
บุญกุศลใดๆ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เพียรปฏิบัติมาขอน้อมถวายบูชา แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายมารดาบิดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ปู่ย่าตายาย ญาติสายโลหิตขออุทิศส่วนบุญนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเหล่าเทพเทวดาและตัวข้าพเจ้า ทั้งกายนอกและกายในร่างกายและจิตใจเพื่อนร่วมญาติทางธรรมทั้งหลายขอให้ได้มหากุศลผลบุญนี้ ด้วยกันทุกประการ
เธอ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุอนุโมทนาในการสนทนาธรรม
สาธุครับ
เจริญด้วยพระธรรมวินัยที่องค์พระศาสดาทุกประการเทอญ